สวัสดีค่ะ
ขึ้นถูกได้แหละ
นี่เรา
มาถึงรถออกเลย
เราอะมีดวงดวงดีกับเราแบบ
เฮ้อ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 
ขี้เกียจไง
อือหือ
มื้อนี้เราก็กินแค่เจ็ดพันวอน ประหยัดที่หายเลย เขากล่องเฮลิ <laughs> เขากล่องเฮลิเออมา แล้วเขาแบบก็ถามแล้วเว้ยว่า เออตรงนั้นไหมแล้วนางก็ไม่ได้ตอบนางก็บอกว่าเออออกมาทาง
เออใช่ถามแล้วแล้วก็บอกว่าเออออกมาทางออกสี่เราก็เลยเข้าใจว่าอ๋อมันเป็นที่นั่นปรากฏว่าเออไม่ใช่นะ
เออโอเคไม่เป็นไร เฮ้ยเนี่ยถ้าเกิดว่าวันนี้ไม่นกนะกูจะแจกอัลบั้มบอกเลยสามอัลบั้มถามว่าทำไมสามเพราะว่าน้องไทยงหนึ่งพี่จอนสอง เนาะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เฮ้ยกูเป็นคนขี้ชิปแบบนี้แหละ
เกลียด อะไรมันจะยาวขนาดนี้วะ กลับมาจาก เค บี เอส เรียบร้อย รันคิวแล้ว
เราได้ lucky เราได้ lucky คิวนะเราได้หนึ่งเราได้หนึ่งสองเจ็ดไม่แล้วคือคนข้างหน้าเราเขาก็แบบเหมือนคิวหายไปเยอะมากแบบ เออสิบเยอะเยอะอะเยอะอะ
ก็สาธุว่าให้เราได้เหอะแล้วก็แบบ
เออ
เออได้ประสบการณ์เยอะมากเลยเนี่ยวัน่เนี้ย
ใช เออ
เกลียดความเดินมาตั้งนานแล้วสุดท้ายก็ มากินอะไรงงๆแบบนี้ ฮัลโหลเบอร์เกอร์คิง นี่ มีความวิว วิวอะไรก็ไม่รู้ ก็
เฮ้ย
อยู่ดีๆก็
มันเห็นปะ
อยู่ดีๆก็แบบ
นี่น้องหันมาฝั่งนี้เออ
รันมิวคอจ้าแล้วรันกี่โมง
ใช่ รันพรุ่งนี้พรุ่งนี้ทุ่มหนึ่งแต่ว่าเขารันแล้ว
เริ่มรันแบบนี่มันห้าทุ่มบ้าไปแล้วอะ
ใช่ แล้วคือแบบมาถึงเว้ยมาถึงอ่ะสองสองร้อยแปดสิบแปดคิวแปดสิบเก้าคิวแล้ว
เออเอาสามร้อยกว่าคนปะ
จะว่าสามร้อยห้าสิบ
แม่ง
ช่วงนี้มากเลยที่แบบว่าน้องปอนทักมา กำลังแดกเบอร์เกอร์คิงอยู่
ใช่ เออ
เออพี่เนี่ยเขา run มิวคอกันแล้ว
ค่ะ
นางก็เลยแบบโดดขึ้นแท็กซี่เอาตัวชิปเลยจ้ะ
นี่ละกัน ชอบพี่ นี่ละกันคืออะไรสตาร์บัคเหมือนเดิม เช้านี้กำลังจะไป
เค บี เอส Hall
ต่อไปดูน้องนะคะ
เราถ่ายรูปเนาะแต่ว่า
ตอนนี้
เรา
<laughs> ตอนนี้ยังไม่ตีห้าเลยตื่นเช้าไปเรียนอีกอะตลกเมื่อวานมาก
ถูกต้อง
คุณลุง
เออ คุณลุงถามว่าเออเนี่ย มาจากที่ไหนเหรอปักกิ่งเซี่ยงปักกิ่งฮ่องกงเซี่ยงไฮ้โตเกียวเออไม่มีแทกุกเลยกูแบบอ้าวเหี้ยแบบกูเจ๊ขนาดนั้นเลยเหรอ
หน้าไม่มีความไทยเลย โอ๊ยถือกล้องเองแล้วหน้าบานวะไม่ควร
เสียใจ วันนี้ก็เลยแบบว่าเขียนคิวอ่ะนี่
แล้วเดี๋ยวอยู่ทั้งวันคิวลบแบบเดิม
ชิบหายไม่
มีความเป็นชนชั้นล่าง ใจร้าย
โกรธไม่เอาละ
ยังไม่ได้เข้ารายการเลยตั้งแต่เช้าแล้ว ข้าวก็หิวขี้ก็ปวด ฮิ นกนก สวัสดี
จะบอกว่าอยากจะนำเสนอมากเพราะว่าเออเป็น first time ใช่ไหมที่เข้ารายการเทใช่ปะ ก็แบบก็เตรียมของที่แบบพอจะใช้ได้คือใบเมลอนแต่เอาจริงๆอ่ะคือไปก็ไปรันคิวมาตั้งแต่เมื่อวานแล้วได้คิวที่หนึ่งสองเจ็ด lucky number แต่ว่าเออพอมาวันเนี้ยคือก็รอถึงประมาณบ่ายโมงครึ่งอะไรเงี้ยเออเขาก็รันรันรันแล้ว ก็ได้ของมาแบบมามีแท่งไฟมี fan card แต่ว่าคือสุดท้ายก็ไม่เข้าอยู่ดีเว้ยเพราะว่าเขาเอาแค่ร้อยคนเร็วขึ้นมาเร็ว
โอ้ย
รีบส่งมา
เงี้ยวของ
เฮ้ยเที่ยว ใช่ยง ไม่พอนะเนาะ
เนี่ย
แพ้ซื้อซื้อหนู
มีความหลงใหลปฏิทินมากเลยอ่ะ อ้า อยากได้ มีความหลงแล้วหลงอีก แล้วมือทุกคนก็เต็มไปด้วยของ ดังเช่นแบบนี้ หันไปทางไหนก็เจอแต่จุงว่ะ
นี่ไงมึง
ฮะ
ที่เราเราเดินหลงทาง
อ่า พิกัดชื่อร้านอะไรก็ไม่รู้นะ มันอยู่ตรงแถวเนี้ยสกินฟู้ด
เออ ใช่ใช่
เดินเข้ามา
ตรงสกีฟูตรงอีตรง ซี จี วี เยงดง นั่นแหละ
ใช่ แถวๆนั้นแหละ
อยู่ชั้นสอง
ก็อ่ะ รออีชิม
ไม่รู้อ่ะไม่อยากชิมอ่ะรอมกชิมแล้วกัน เรื่องแดกก็ปล่อยให้เป็นหน้าที่นาง อืมมา
เฮ้ย มันก็โอเคว่ะ
อ่ะ <laughs>
<laughs> โอเค ไม่รู้ว่าเพราะหิวอะไร แต่ก็อร่อยดีนะ
เพราะมึงหิวไง
ก็มาลองกินกันก็ได้ ก็ไม่ได้แนะนำอะไร ไม่ได้ อยากจะกินอย่างอื่นก็ไปกินก็ได้ ไม่ได้บังคับ อันนี้เหนื่อยแล้ว ปวดเท้ามาก บ๊ายบาย
ทำไมน้องเขาต้องตัดผมทรงเดียวกับพี่ซอออนด้วยวะ ดูดิ
เออว่ะ เหมือนเลย
ผมทรงกะลาครอบ
แต่ว่า พี่ซอนเขา อ้วนกว่านี้
เขามีถุง
เขาเรียกว่าแบบ หุ่นคนรวยหุ่นป๋า ตอนนี้อยู่กันที่ Mango Six นะคะ ก็เหตุการณ์วันนี้สรุปว่าจากที่ขึ้นแท็กซี่ลุงใช่ไหม <laughs> แล้วรถนั่งก็ติดมากเว้ย ตอนแรกว่าจะไปแบบรันคิวอินกีก็แบบ เฮ้ยมันมันไม่ work แล้วอะไรอย่างเงี้ยรถติดก็เลยแบบว่า เออเออไม่ไปแล้วเทละกัน แล้วก็มาเอามิวคอที่ เอ็ม บี ซี ที่ไปลงกันไว้ นี่ตอนนี้แบบเป็นอะไรที่อยู่ที่ไทยทำไม่ได้คือออกมานั่งข้างนอกไม่เอาแอร์นะคะ
มีดนตรีสดให้ฟังเพลินๆนะแบบ
งอ นี่คือแบบที่พักเราอยู่ตรงฮงแดนะตรงนั้น
บอกว่า ก็เพราะว่าน้องไงก็เลยไม่รู้จะมาอะไร
ใช่ แต่ว่าแบบเออวันนี้ได้เจอน้องมันก็โอเคแล้ว
ใช่น้องไฮยองน่ารักมาก
ใช่คือสติแตกค่ะค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณอ่าฮะเล่นเล่นดีมากเลยค่ะโอเคค่ะเพลงเพลงต่อไปมาเลยค่ะ
รอรอรอ
เพลงต่อไปมาเลย
ไม่แต่แบบจริงๆนะคำติดปากประจำทริปเนี้ยคือ น้องไทยองน่ารักมาก
เช้าวันนี้หกโมงครึ่ง นี่ยังแต่งหน้าไม่เสร็จ
สาย
นี่สาย กำลังจะรีบไป รันคิวเช้า เวลา เวลาอาหารเย็นกำลังจะเริ่มขึ้น
เนี่ยเป็นครั้งแรกที่แบบว่าทำตัวเป็น ทำตัวเป็นนักท่องเที่ยว
ปกติมึงทำตัวเป็นอะไร เป็นติ่ง
เออเป็นติ่ง เนี่ยจริงๆอ่ะเมื่อวานเราก็มาแล้วล่ะแต่ว่าวันนี้เราก็น่ารักมาอีก เขาไม่พูดเหรอ
ร้อน
ไม่ได้ยังไง
ใครอยู่
อ้าวจริงเหรอ
เออฉันพูดไม่ออก
ต้องบอกป่าว่าคืออะไร มันคือตอกับ ไก่กรอบซึ่งก็อร่อยดีหวาน
เมื่อกี้ไปเข้าบิ๊กมาร์ทกันมา มาอยู่ตรงข้ามกับสปา
ๆกับสะเพรา
คือ มาซื้อแบบพวกแบบมาม่าขนมอะไรอย่างเงี้ย อุ้ย พรุ่งพรุ่งนี้ต้องยองดง
ใช่
แต่ว่าคิวมันยาวไม่เป็นไรถ่าย เคยถ่ายที่กาโลแล้วกูสบายใจแล้ว
ตัน
คุณหมีเราแบบไม่ summer คุณหมีเรามี
เฮ้ย เนี่ย คือเราเดินมาจากทางนู้นใช่ไหมเราก็เดินฝั่งนี้มาเลยเว้ยจริงๆเราเดินผ่านมาหมดแล้ว
อ๋อ
ถ้าจะเซลฟี่ก็กูขอเติมคิวแป๊บนึง
<laughs> เป็น รอยสักนาง แต่ว่าเป็นโฮลิกโซนะจ๊ะ กินอะไรดี
อุ้ย มีโฮลิแฟชมีมีโมจิโต้ด้วย รู้สึกว่าอะไรวะ
อ่า
รู้สึกว่า
อร่อยไหม
มังโก้ซิกอร่อยกว่า <laughs> แต่ว่ามันคนละอย่างกัน อันนี้มันเป็นเป็นองุ่นใช่ปะที่มันมังโก้ซิกที่กินว่ามันเป็นเออมันเป็นมะนาว
แต่ choco banana ก็อร่อยนะ ลองดู
จริงๆอ่ะ จริงๆอ่ะโมฮิโต้อ่ะ กลิ่นมันต้องเป็นสะระแหน่นำใช่ไหม
อืม
อันนี้มีเป็นองุ่นนำมึงถ้าเกิดว่ากูเก็บการนี้ไว้อ่ะ ถ้ากูมาอีกครั้งแล้วมันจะปิดยังวะ
อุ๊ยแรง
โอ้โห
วันนี้วันอาทิตย์คนน้อยมาก ประหลาดใจ
มากเกินไป ไม่แบบมันอาจจะเป็นมันยังไม่เย็นก็ได้มั้ง ปกติแบบ ก็คนก็เยอะ กว่านี้เยอะมาก
<laughs> แล้วสภาพการแต่งตัววันนี้ ด้วยความที่ไม่ไม่ออกไปไหนแค่ออกไปกินข้าว
แล้วเขาแต่ว่าอะไรเสื้อยืดเกงยีนเดี๋ยวกูเนี่ย
วันนี้จะไปกินชาบูชาบูหลังจากเมื่อวานเปิดดูคลิปพาเที่ยว คลิปหนึ่งแล้วพี่เขาไปกินชาบูชาบู
แล้วก็เพิ่งสังเกตได้ว่าอ๋อมันอยู่ซอยถัดไป
<laughs> อ๋อ ใช่
จากที่พักเราก็เลยเอาไปกินก็ได้นี้โอ้โหจริงๆอ่ะซอยเนี้ยเป็นซอยที่เราอ่ะ เดินบ่อยมากแต่คือเราอ่ะจำไม่ได้ว่ามันอยู่ตรงไหน
เป็นปัญหา
ใช่ปัญหามากๆ
Thank you เมื่อกี้กินลืมถ่าย <laughs> ก็ เข้ามามันก็จะมีเป็นเซตให้เลือกประมาณสามเซต แล้วก็มีน้ำซุปให้เลือกประมาณห้าถึงหกป่ะเมื่อกี้ เอ่อ แล้วก็จะมีเป็น ซุ้ม
แบบว่า
อาหารบาร์ขี้เกียจลุกไปถ่ายเดี๋ยวค่อย เออ แล้วก็มีน้ำจิ้ม อ่า มีมีกี่แบบวะ
ถามแบบ
สาม
มีแบบ สูตรของทางร้าน
อ่ะฮะ
ก็มีคอนเสิร์ตแล้วก็
น้ำจิ้มไก่ตามแม่ประนอม
จิ้มหวานหวาน
น่าจะเป็นชาบูแบบญี่ปุ่นอะเพราะว่า
ทำไมเห็นว่ามันก็เขียนไว้นะ
เอออี เนี่ย ไม่โฟกัสด้วยอ่ะอะไร
เกาหลี
ร้านชาบูนะมันอยู่ คือตอนเนี้ยมันอยู่ตรงข้ามร้านดอกไม้เว้ยมันอยู่ชั้นสองแถวแถว ข้างๆมันเป็นไอเนี้ยร้านไอติมอ่ะแล้วก็ข้างๆอีกเป็นแบบเนี้ย
กูอ่านว่านอตัวป๊อป
เมื่อกี้ออกมาทางออก
ทางออกทางออก
ทางออกสี่
ทางออกสี่แต่ว่า เราไปซื้อสตาร์บัค
ใช่คือออกทางออกสี่เพื่อไปซื้อสตาร์บัคจริงๆถ้าจะไปเขาให้ออกทางออกหนึ่งอือฮึ
อืม นี่มันลงตรงไหนวะลืมแล้วอ่ะ ปะ เฮ้ยกูลืมแล้วว่าลงไหนตรงนี้ป่ะ เออนี่นี่เนี่ย
เนี่ยมีไง
<laughs> หลีเขาแบบมาเดินออกกำลังกายกัน เราก็เช่นกัน <laughs> แต่จริงๆอ่ะอันเนี้ยมันเป็นที่เราเขียนไว้ในทริปแรกอยู่แล้วว่าแบบเราจะมาเดินกันวันเย็นวันอาทิตย์ จริงๆอ่ะอุโมงค์กราวิตี้อันเนี้ยมันเป็นอุโมงค์ที่แบบเขามาถ่าย เอ็ม วี กันเยอะมาก เปิดเพลงคุณ ทัวร์เอง ทัวร์ไงจะใครล่ะ ทางนี้เนาะ
หืม เฮ้ยสวยว่ะ
อืม
ดีนะที่เรามาตอนที่แบบมันไม่ร้อนแล้วก็ยังเห็นใช่มันสวย
อุ้ย อยู่ที่ไหน
พระอาทิตย์กำลังตกพอดีเลย
โอ้ยสวยเนาะ แต่ว่าตอนนั้นน่ะเด็กๆที่เขามาเดินเล่นกันอ่ะเขามาเดินดึกมากนะหกห้าทุ่มอ่ะ
อ่า อีแหลมแหลมไกลๆอ่ะ
โอ้ยคือ
มันคือนัมซานทาวเวอร์
สวยมาก โอ้ยตายแล้วแกมีความนกอ่ะ
แกคือเขาอะเปิดไฟแล้วปล่อยน้ำแล้วเว้ย อยู่ที่ไหนก็ไม่รู้
อยู่สักใต้สะพานสักสะพานนึงอ่ะ
คือเมื่อกี้เดินไปเว้ยแล้วมันก็เป็นทางตัน
ใช
ก็เลยเลือกที่จะมาเดินตรงกลางถนนที่มันมีทาง
่ เออ
เราไม่รู้ว่าจะไปโผล่ตรงไหนด้วยเราแบบ
สนุกดีนะไม่นั่งรถเมล์โง่ไงแบบอยากเดิน
ถ้ามีคลิปต่อไปก็แปลว่าไม่ตายกลางถนนน่ะ
ใช่
โอเค เริ่มคุ้นทางคุ้นหน้าคุ้นตากันบ้างแล้วว่าเออเออนี่มันเคยเดินเนาะ
เอ๊ะ ตอนนั้นใบแปะกล้วยเป็นสีเหลืองนะ
ตอนเนี้ยห้าทุ่มกว่าละครึ่งแล้วด้วย
อืม
เรารถไฟมันปิดประมาณเที่ยงคืนเว้ย
ถ้าเกิดว่าเราทำเวลามันทันใช่ป่ะเนี่ยแม่งบอกว่ามันจะมาในอีกหนึ่งนาทีใช่ป่ะแล้วก็จะออกสามห้าแล้วอันเนี้ยมันจะออกตอนสี่สิบเก้านาทีคือเราก็ต้องเดินไปถึงภายในสิบนาที
เออ อ่าฮะ
แล้วก็จะถึงฮงอีกอะ เที่ยงคืนพอดี เข้าไปดิ คือว่าหมกหมกนะหายไปในธนาคารคนเดียวนานมากเลยเหงามากนะคะ ตอนนี้เราก็อยู่กันที่เอ่อทางออกของ สถานีรถไฟฮงแดประตูแปด
เออเนี้ย เปิดวันมาด้วยการไปธนาคารที่ ลำบากมาก
ไม่
เพราะว่าเพื่อนฝากโอนเงิน
ไม่เห็น
เห็นอะไร
เอาออกไม่เห็นเหนียงเอาออกอืม
เพื่อนฝากโอนเงินสั่งของเลยแล้วก็แบบว่า ก็ต้องเข้าธนาคารไปซึ่งพนักงานธนาคารไม่พูดอังกฤษกับเราเลยสักคน
ตอน
เนี่ยน้อง
อ๋อ
อืม
อุ้ยไม่มีอ่ะ ไม่มีอ่ะมึงทำไงดี ไม่มี
เอา
เพลงน้อง ดีใจ ตั้งแต่มาถึงก็เพิ่งได้ยินนะที่นี่
ตื่นเต้น โอ้ยมันมีแบบแขนยาวด้วยอ่ะ
หืม
เสื้อ อยากได้
ทำมาขายของ
อันนี้นะคะเราอยู่กันที่ร้าน พเชต้า ที่อ่าพี่จอน ที่จอนนี่กับ
เนาะ
น้องแทยงมาเดทกัน
ทำไมทำไมแบบว่ามีความลำเอียงแบบว่าชีพี่พี่จอยเรียกพี่จอยแล้วเรียกไทยงเรียกน้องไทยง <laughs> ทั้งที่เขาเกิดปีเดียว
ขี้เกียจยกกล้องแล้วอ่ะอืมคือสั่งกันแค่สองอย่างเพราะว่า ไม่มีตังค์
ไม่มึงก็อิ่มแล้วว่ามันเยอะเว้ยมันไม่ใช่แบบน้อยๆนะเว้ย
อืม สั่งคาโบนาร่าทั้งคู่นะ ก็เดี๋ยวไปตามหาคาทกกันต่อ
แต่ว่าอันเนี้ยถูกกว่าที่เรากินเมื่อวานเว้ย
จริงเหรอ
จริง ก็หมื่นหมื่นห้า เพราะว่าหมื่นห้าหมื่นหกอะจำไม่ได้เมื่อวานนี้ที่เรากินชาบูก็สองหมื่นอะ
ใช่คนละสองหมื่น
เงินก็ไม่ค่อยมีนะแดกแพงแล้วเนี่ย
ตอนนี้อยู่กันที่สี่แยกราชประสงค์ ยังยังเล่นไม่เลิก
ไม่ใช่ไม่ใช่ก็ใกล้เคียงอะ
เหมือนเหมือนแบบมันเป็นแบบนี้ ทำไม เนี่ยตอนแรกอะจะเข้ามาหลบฝนแต่ตอนเนี้ยเปลี่ยนแผนก็คือนั่งแม่งอย่างเงี้ยแหละสักพักก่อนแล้วก็
อืม
ไม่มีอะไรไม่เที่ยวแล้วเพราะว่าหาคาทกไม่เจอไม่คิดว่าจะมาพรุ่งนี้ใหม่ วันนี้จะเป็นทริปติ่งอย่างเดียว
เอาแค่วันนี้ก็แบบเราไปแค่โคเอก
อ่า
ใช่
โคก็ใช้สาย
สีเขียว
อืมที่พักใครอยู่ที่ไหนก็เช็คเอาโหลดแอปมาโหลด
น้ำยาว
Google Map มามาเช็คดูแบบควรจะนั่งไป transfer อะไรที่ไหนยังไงแต่ถ้าแต่ถ้าอยู่โรงแรมแบบเราควรจะไปไงคะ
ก็นั่งนั่งไปทางที่จริงมันเป็นมันเป็น route ได้ใช่ป่ะแต่ว่านั่งไปทางไหนก็ได้เว้ยเออก็ถึงเหมือนกันแหละแต่ว่าอันนี้เรานั่งมาทางไคโยแดอ่ะฮะ
อืม
ใช่ก็จะถึงเร็วกว่านิดนึง
ค่ะ ตอนนี้ก็มีแค่นี้ส่วนใครจะมาซื้อกูศิลปินอย่างเช่นน้องๆ เอ็น ซี ที นะคะ
<laughs> ขายของหนักมากไปไหนนะ
โดนจำกัดอ่ะเฮ้ยคือตอนแรกเว้ยซื้อรอบแรกใช่ปะมันจำกัดให้แบบแต้มอะห้ามเกินสี่แบบนี้
เต็มนะ ไม่ได้ไม่ไม่ไม่ได้มีเต็มเลยแต่ว่าเต็มมาก
แล้วแบบ ตอนรอบเราเข้าไปซื้อรอบที่สองทำเนียนเขาจำกัดให้แบบเหลือสามเลยเพราะว่าของมันแบบของมันน้อยมากวันนี้ดีมาก
tie-in มาก
เออแล้วแบบ น้องเจกับน้องมาก็ยังคงขายดีมากเช่นเคย
ไปหาไม่ได้นะบอกเลย
หาแบบเฮ้ยมันไม่มีเลยเว้ยแล้วแบบช่วง
ไปหาไปหาที่เมโนก็ไม่มีไปหาที่โคเอกก็ไม่มีเออ
เหลือแหละดี ดี พี
ใช่
แล้วก็เดี๋ยวพรุ่งนี้อาจจะลองไปดูก่อน
พรุ่งนี้อาจจะลองไปดู
เดินกลับมาเป็นรอบที่สอง <laughs> กะว่าจะไม่ถ่ายแต่ว่าเออสุดท้ายก็มีเหตุให้ต้องกลับมาแล้วก็เดี๋ยวจะไปกินข้าวกันก่อน
ใช่เพราะว่าเราลืมกระเป๋าตังค์เรา
แล้วก็แผนวันนี้ก็จะไป ดี ดี พี ที่ตอนแรกแบบพูดกันไปเลยว่าไม่ไปอ่ะแถวนั้นมันไม่มีอะไร
ไปก็ต้องไป
<laughs> ด้วยความที่มันมีอะไรที่จะต้องไปทำแล้ว
ใช่ ก็เลยไปดีกว่า เดี๋ยววันนี้เราจะไปกินข้าวกันตรง ซอยหน้าบ้านก็ไม่ไกลเท่าไหร่เห็นร้านเห็นเห็นมาตั้งนานละเออน่ากินดีก็เลยเออโอเคเดี๋ยววันนี้เราไปกินกันดีกว่า
น่ากินดี จากที่บอกว่าจะไปกินข้าวกันเมื่อกี้ปรากฏว่า
มาโผล่ที่ดีดีพีเฉยเลย
คือร้านเมื่อกี้มันเป็นแบบเป็นบรันช์อะ
ใช่เป็นแบบพวกคาเฟ่เป็นกาแฟเป็นบรันช์แล้วก็เลยบอกว่าใช่ป่ะแล้วก็แบบเออคงไม่อยู่ท้องหรอกเออคิดแค่นี้แล้วก็มา ไปนั่นแต่แรกว่ะ
โคเอกอะนะ ไม่ทันละตอนนี้เราอยู่กันที่ อับกุจองโรดิโอ อยู่ที่นี่เริ่มหลอน หลอนไปหมดแล้ว เห็นอะไรก็น่ารักไปหมด ตอนแรกแบบไม่ชอบเลย ยิ่งเสื้อยืดโง่ๆที่แบบมีลายปักแค่กระป๋อยเดียวอะ แล้วขาย
ลายปักอะไรไม่มีลายเหี้ย
เออ แล้วขายสามร้อยสี่ร้อยอ่ะ ตอนนี้กูเริ่มแบบหลอนๆแล้วแบบเออ มันก็น่ารักเนาะ
อ่ะเราก็มากินเพียวชน
ยืนมองหาร้านหมูย่างโง่ๆแล้วก็ไม่เจออะไม่เห็น
มันเพิ่งบ่ายสอง
มาแล้วในที่สุด คือใช้เวลารอนานมาก
อืมใช่
คือสลัดอะแม่งหมดไปแล้วเว้ย กินจนแบบ ทำไมไม่โฟกัสเลยอยู่ เออ นั่นแหละสมมติว่ามันโฟกัส ตอนนี้เดินมาถึง ซี จี วี ตรง
อับกูจอง บอกว่าอยู่ อะไรนะ
มันมีสาขานี้ แต่ว่าเราไม่รู้ว่ามันอยู่ตรงไหน
คือไม่รู้จริงๆนะไม่รู้จริง
เราก็เชื่อว่ามันมี เพราะเมื่อกี้มีเจ๊เดินถือถือถุงคาทกผ่านไป
ไม่อยู่ตรงนี้ก็ได้หรือเปล่า นี่ เหรอ
ขาเหลืองเหลือง
นี่ไงเฮ้
เฮ้ เฮ้ย น่ารักจังเลย
วันนี้น่ารักอ่ะ
นั่นไงพี่ไรอัน
ฮะ
นู่น ตอนนี้อยู่กันในร้าน The Place
อืมไม่ต้องถ่ายได้ไหมกูง่วงมากเลยอ่ะตอนเนี้ย
ทุกคนก็ง่วง
แล้วแบบร้านแบบไฟสลัวสลัวไฟส้ม
คือเมื่อกี้นั่งสับประงกแล้วอะ
ขอน้องแทยงไป กูก็ กาอีดอ
มาครบแล้ว แต่ว่าเริ่มกินไปแล้ว
แต่กูยังไม่ได้กินเลยนะ
ผัด
อร่อยไหม
อร่อย
โอเค กับพอเชต้าอะไรอร่อยกว่ากันอันนี้ปะ
อันนี้พาสต้ามันแบบ
อเมริกัน
เออ
มันชีสมันเยอะอะเห็ด
กูชอบแบบเนี้ย
นี่มันร้านอิตาเลียน
อืม ก็
ก็ต้องอร่อยกว่าแหละ
นั่นแหละ
ถ่ายกูเหรอ
ได้
ดีค่ะจริงเรามาที่นี่ได้โดยการความช่วยเหลือของน้องป้อนแล้วก็ มาเอาอาสิ่งนี้ ไป photobook วันเกิดน้องไทยวันนี้น้องเขาไปซื้อมาให้ แต่ว่าตอนนี้เราอยู่กับที่อีแดเพราะว่าอีนี่จะมาช้อปปิ้งเสื้อ
กูไม่มีเสื้อใส่กลับแล้วขอร้อง
แต่ไป ไปตามหาซะน้อง
วางพี่หมีอะไรอย่างเงี้ยยองโงไว้หน้าร้านเลยอะ ที่เดิมที่รอบนี้ยังเดินมาไม่ถึงแล้วก็เดินมาถึงแล้ว
ใช่ คือลุงแท็กซี่มาส่งหน้าผับมาส่งเส้นหน้าผับก็บอก เยอะกี้ตรงนี้เหรอไม่ไม่
มีความมาเปิดหูเปิดตาใหม่ก็ยังคงอยู่แถวฮงแดนั่นแหละแกฉันจะบอกว่ามันมีคนนั่งเว้ย
มันก็มีคนนั่งทุกที่ป่ะเกาหลีอะ
คนก็เยอะเหมือนกันเนาะ
คิว
ไม่รู้เหมือนกัน นี่นะ ก็สั่งไปสองอย่างแต่ว่า ได้มาสามเฉยเลย เหมือนว่ามันเป็นเราสั่งโค้กไปนะนางก็ถามเราอยู่ว่าเอาโค้กหรือสไปซ์แต่ทำไมได้มาแบบ สองแก้วก็ไม่รู้ของเราสั่งเป็น ที่มันแบบยอดนิยมของร้าน พี่สั่งอะไรนะครับ
สั่งสันใน
นั่นแหละ น่ากินมาก
อร่อยอ่ะอร่อยมากเลยอะเนื้อแบบนิ่มมาก
อะไรเอ่ยโน้ตบุ๊กหาย ตอนนี้ประมาณตี
กูเองกูเองตีสอง
อืม เพิ่งกลับมาถึงนะไม่ได้ออกมากิน หิวก็เลยแวะอะไรกินอะไรก่อนแต่เขาเก็บของมาแล้ว
อือหือ
อืม พรุ่งนี้ก็ ไม่รู้จะมีทริปอะไรอ่ะอาจจะแวะอีแดมั้ง
อืมไม่ใช่อาจจะแวะต้องมาอีแดงเพราะว่าเดี๋ยวไปเอา
ก็อาจจะได้ถ่ายละ
photobook กับน้องเป็น photobook วันเกิดน้องไทยง
อืมงั้นเดี๋ยวถ้าเจออะไรน่าถ่ายก็จะถ่ายแต่ถ้าไม่มีอะไรก็อาจจะจบคลิปตรงนั้นแหละ เป็นงานจบคลิปไว้ก่อนล่วงหน้าเลย
อือหือ
เพราะว่าหลังจากนี้ก็ไม่มีอะไรละบาย เราจะไม่ตายใช่ไหม ทุกคนเราโดนเทกลางทางอ่ะ เราไม่รู้เราจะไปอยู่ที่ไหนดีอ่ะ เอาไงดีวะ